أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความ สันติความเมตตาปราณีความจำเริญและความโปรดปรานจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮา นะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวที่แท้จริง ได้โปรดประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ รับชมรับฟังรายการทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับท่านพี่น้องกับรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความ แตกต่าง สืบเนื่องจาก ตอนที่ผ่านมานะครับท่านพี่น้องเราได้วิเคราะห์ ในประเด็นที่เกี่ยวกับ แนวทางของซะลัฟในการทำงานและเราก็เน้นว่า3สิ่งเนี่ยเราจะต้องอยู่ในแนวทางของซะลัฟนะครับโดยเฉพาะข้อที่1เนี่ยด้านอะกีดะห์หลักความเชื่อ เราจะต้องยึดมั่นในแนวทางซะลัฟ ทุกอะกีดะห์ทุกๆหลักความเชื่อของเราเนี่ยเราจะต้องยึดมั่นในแนวทางที่นบีรับรองเอาไว้ก็คือแนวทางของบรรดาชาวซะลัฟคือ300ปีแรก300ปีแรกนับจากท่านนบีไป เราต้องเน้นท่านพี่น้องที่ติดตามรายการของเราเนี่ยคงจะ ซึ้งกับซะลัฟและแต่ที่เราจะต้องเน้นว่า300ปีแรกนับจากท่านนบีไป300ปีเขาเรียกว่ายุคซะลัฟที่ท่านนบีรับรองสาเหตุที่ต้องบอกอย่างนี้เป็นระยะระยะเนี่ยก็เพราะว่าท่านพี่น้องหลายคน เพิ่งจะมาดูรายการเราเป็นไปได้ว่าอาจจะมาดูเพิ่งจะมาดูรายการเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเน้น นะครับเน้นอยู่โดยเป็นระยะระยะเป็นระยะระยะ นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่ เราต้องการจะให้ความสำคัญต่อมันเป็นพิเศษนะท่านพี่น้อง เหมือนกับที่เราไปอ่านกุรอานเนี่ยกุรอานเยอะแยะหลายต่อหลายอายะห์อัลลอฮ์จะพูดว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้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 าที่แท้จริงอัลลอฮ์ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินอัลลอฮ์ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินจะอยู่อย่างเงี้ยทั่วทั้งกุรอานท่านพี่น้อง ทั้งๆที่ท่านพี่น้องอาจจะถามว่าอัลลอฮ์พูดครั้งเดียวก็น่าจะพอแล้วไม่ใช่เหรอแต่ เราได้รับบทเรียนว่าสาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นไปได้สูงที่อัลลอฮ์พูดอย่างนี้ก็เพราะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นผู้ที่หลงลืม จะต้องได้รับการตักเตือนตักเตือนตักเตือนเตือนสติอยู่โดยตลอดเวลา เหมือนกันท่านพี่น้องครับผมเองก็จะ พูด อยู่เป็นระยะระยะว่าสลัฟคืออะไร300ปีแรกนับจากท่านนบีไปเราต้องยึดมั่นในแนวทางสลัฟหลักความเชื่ออันดับหนึ่งเลยจะมีอย่างอื่นไม่ได้จะมีแนวทางอื่นไม่ได้นอกจากแนวทางของสลัฟเท่านั้น นะครับหลักอะกีดะห์หลักความเชื่อของเราเนี่ยถ้าหนึ่งในหลักความเชื่อของเราเนี่ยไม่อยู่ในแนวทางสลัฟถือว่าเราหลงเลย ถ้าอะกีดะห์หลักอะกีดะห์มีอยู่10ข้อเนี่ย นะครับเราเชื่อ หลักอะกีดะห์ที่อยู่ในแนวทางสลัฟสัก7ข้อแต่ไม่เชื่อ3ข้อนี่ก็ถือว่า ไม่พ้นไม่ผ่าน น้ำบริสุทธิ์1แก้ว ส่วนใหญ่เป็นน้ำบริสุทธิ์ถ้ามีน้องเอาปัสสาวะหยดไปสัก3หยดนี่ก็จบแล้ว นะครับจบแล้วเนี่ยเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดข้อที่2ก็คือแนวทางต้องยึดมั่นในแนวทางของสลัฟ นะครับข้อที่3ก็คือหลักปฏิบัติก็ต้องอยู่ในกรอบของสลัฟถ้าจะขัดแย้งก็ขัดแย้งอยู่ในกรอบของสลัฟอะไรที่มันออกนอกกรอบแล้วเนี่ยอันนี้ไม่รับเด็ดขาด นะครับ อย่างที่เราบอกมาเช่นการทำบุญบ้านคนตาย3วัน7วัน40วันการละหมาดญะนาซะห์เสร็จแล้วมานั่งอ่านพิธีกรรมกันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นสเต็ปเป็นขั้นตอนนี้ไม่มีสลัฟเลยอันนี้ เป็นบิดอะห์แน่นอนเป็นอุตริกรรมแน่นอนนะครับการละหมาดฟัรดูเสร็จแล้วมานั่งอ่านดุอาพร้อมกันมีซอลลอเสียงดังอามีนพร้อมกันอันนี้สลัฟ นะครับถ้าทำตั้งใจทำพร้อมกันแล้วก็ไม่เลิกสักทีนึงเนี่ยไม่ใช่ว่าทำเพื่อสอนเนี่ยนะ สอนกันไม่รู้จะเป็นจะ ไม่รู้จะสอนกันยังไงแล้วถ้าจะอ้างว่าสอนอันนี้ฟังไม่ขึ้นแล้วถ้าจะอ้างว่าสอนสลัฟก็ไม่ทำกันอย่างนี้ นะครับอันนี้หลายต่อหลายสิ่งที่น้องต้องไปเรียนรู้ต้องถามอาจารย์ว่าสลัฟทำไหมอย่างนี้สลัฟทำไหมเมื่อมีคนตายเนี่ยแนวทางสลัฟเขาทำไว้อย่างไรแนวทางสลัฟก็คือแนวทางเดียวกับที่ท่านนบีได้ดำเนินเนี่ยแหละเพราะท่านนบีรับรองแนวทางสลัฟว่าสลัฟเนี่ยชาวสลัฟเนี่ยก็คือบรรดาซอฮาบะห์ลูกศิษย์ซอฮาบะห์ลูกศิษย์ของลูกศิษย์ซอฮาบะห์เนี่ย3ยุคเนี่ยจะเป็น บุคคลที่อธิบายคำสอนที่มาจากกุรอาน นะครับ ชาวสลัฟเนี่ยจะเป็นผู้ที่จะมาอธิบายคำสอนกุรอานอธิบายกุรอานอธิบายหะดีษอธิบาย แบบอย่างอธิบายคำกล่าวของท่านนบีให้เราเนี่ยปรุงกุรอานปรุงหะดีษเนี่ยตามที่ท่านนบีตามที่บรรดาสลัฟปรุงเราเน้นอยู่เสมอ นะครับ เรามีวัตถุดิบคือกุรอานคือหะดีษเราบอกไปแล้วแต่เราจะปรุงวัตถุดิบให้เข้าสูตรเนี่ยจะต้องเป็นปรุงตามสูตรที่สลัฟปรุง นะครับ เพราะวัตถุดิบคือกุรอานวัตถุดิบคือหะดีษอันนี้เปรียบเทียบง่ายๆแต่จะปรุงอย่างไรให้มันถูกต้องคือต้องปรุงกุรอานปรุงหะดีษก็คือเข้าใจกุรอานเข้าใจหะดีษตามที่บรรดาชาวสลัฟเข้าใจ ไม่มีมุสลิมคนไหนนะที่จะอ้างตัวเองว่าเป็นมุสลิม นะครับแล้วบอกว่าเราไม่เอาแนวทางสลัฟคนคนนั้นถือว่าไม่ใช่มุสลิม อาจจะสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมเลยก็ว่าได้เพราะว่า คนที่ไม่เอาแนวทางสลัฟก็คือปฏิเสธ แนวทางที่นบีได้ให้การรับรองเอาไว้ซึ่งไม่มีมุสลิม กลุ่มบิดเบือนทั้งหลายเนี่ยนะ ในบ้านเราที่มีอยู่ณตอนนี้ แต่ละกลุ่มก็จะอ้างว่าตามสลัฟทั้งนั้นยังไม่เคยเจอกลุ่มไหนที่ไม่เอาสลัฟนะไม่อ้างว่าตัวเองไม่เอาแล้วสลัฟผิดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีใครกล้าพูด ไม่มีใครกล้าพูด เพราะฉะนั้นเราต้องมาพิสูจน์กันว่าแนวทางสลัฟเนี่ยเขามีหลักอะกีดะห์อย่างไรตำรับตำราอัลลอฮ์ปกป้องอัลลอฮ์รักษาไว้ท่านพี่น้อง ให้มีอยู่ถึงปัจจุบันให้ตกทอดมาถึงปัจจุบันด้วยกับสายรายงานด้วยกับหลัก อิสนาดสายรายงานที่อัลลอฮ์ได้ใช้หลักสายรายงานนี้ปกป้องใช้กระบวนการสายรายงานนี้ปกป้องหลักคำสอนของอิสลามให้บริสุทธิ์นะครับท่านพี่น้อง อันนี้ต้องขอฝากเอาไว้เป็นระยะระยะให้ท่านพี่น้องได้ตระหนัก นะครับท่านพี่น้องให้เข้าไปสู่กระแสเลือดเลยความเป็นซะลัฟเนี่ย เมื่อความเป็นซะลัฟเข้าสู่กระแสเลือดแล้วท่านพี่น้องมีจิตวิญญาณของความเป็นซะลัฟแล้วเนี่ย ยึดมั่นในแนวทางซะลัฟเนี่ยบิดอะห์ต่างๆอุตริกรรมต่างๆเนี่ยมันจะหมดไปโดยปริยายท่านพี่น้องจำคำพูดผมไว้ให้ดีนะผมจะพูดอยู่โดยเสมอแนวทางที่หลงผิดทั้งหลายจะกลัวแนวทางของซะลัฟ จะกลัวแนวทางของซะลัฟโดยเฉพาะแนวทางของท่านอิหมัมอะห์มัดอิบเนฮัมบัลอิหมัมอะห์มัดเป็นซะลัฟเป็นอิหม่ามุนอะห์ลิสซุนนะห์เป็นอิหมัมแห่งอะห์ลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์อิหมัมอะห์มัดเป็นเจ้าของมัซฮับหนึ่ง ซึ่งท่านต่อสู้กับแนวทางที่ผิดเพี้ยนบิดเบือนทั้งหลาย นะครับเพราะฉะนั้น ถึงขั้นที่ว่ามีคำกล่าว ว่าใครก็แล้วแต่ ที่จะอ้างตัวเองเป็นวลีคนรักของอัลลอฮ์เนี่ยนะ แล้วไม่ยืนยันว่าตัวเองมีอะกีดะห์มีหลักความเชื่อเดียวกับอิหมัมอะห์มัดไม่ต้องพูดหลอกตัวเองว่าเป็นวลีไม่ต้องพูดเลยถือว่าหลอกตัวเองถือว่าไม่เป็นคนรักของอัลลอฮ์อย่างแท้จริงถือว่าจะอ้างว่าเป็นวลีของอัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้ถ้าอะกีดะห์คนละอะกีดะห์กับอิหมัมอะห์มัดอิบนุฮัมบัลนี่เป็นคำกล่าวของ เชคอับดุลกอเดรอันจิลานี นะครับท่านกล่าวเอาไว้ชัดเจนในหนังสือของท่าน ว่าใครก็แล้วแต่ที่อ้าง ว่าตัวเองเป็นวลีของอัลลอฮ์ เป็นคนรักคนใกล้ชิดของอัลลอฮ์ แต่อะกีดะห์คนละอะกีดะห์หลักความเชื่อคนละหลักความเชื่อกับท่านอิหมัมอะห์มัดเนี่ยเลิกพูดไปได้เลยไม่ใช่วลียุลลอฮ์แล้วจะเป็นวลียุชัยฏอนไปแล้ว นะครับอาจารย์อามีนครับเดี๋ยวอาจารย์พบปะทักทายพี่น้องแล้วเดี๋ยวเรามาสนทนากันเชิญครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์
ครับอาจารย์ชริฟ สืบเนื่องจากผมจะไปอีกประเด็นหนึ่งแล้วนะอาจารย์ชริฟได้ทิ้งท้ายเรื่องสลัฟไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราก็มาว่ากันอีกถ้ามีโอกาสนะ
ครับ
ทีนี้ ประเด็นที่อยากจะทิ้งท้ายอีกนิดหนึ่งว่าจริงๆเราพูดถึงกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งเมื่อ
อืม
2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วคือกลุ่มอิควานมุสลิมูน
ครับ
แล้วก็พี่น้องคงเข้าใจแล้วมันคืออะไร
อืม
ใช่ไหมแล้วก็อาจารย์ชริฟกับผมก็ได้พูดว่าถ้ามีนักวิชาการคนใด
อืม
เห็นต่างจากเราอย่างนั้นอย่างนี้อยากจะแย้งเราก็ให้โทรมาคุยกัน
กล้าทำเลยนะ
ก็ทำเลยล่ะมีที่โทรมาได้ปรับความเข้าใจได้ทำความเข้าใจกับเรา
เนี่ยเราชอบอย่างเงี้ยอาจารย์
พี่น้องผมบอกไว้เสมอว่าผมจะให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย
อืม
เพราะฉะนั้นจุดใดก็ตามที่เราอาจจะพูดและท่านคิดว่ามันอาจจะไม่ครอบคลุมนัก
อืม
มันอาจจะมีบางจุดที่ตกหล่นไปท่านต้องการแก้ไขท่านก็โทรมา
โทรมาเลยเราบอกประจำ
โอเคเราก็โทรมาอาจารย์ชริฟนิดหนึ่งว่า
ครับ
ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมได้พูดทิ้งท้ายไปว่า มันมีการพูดในมหาวิทยาลัย อิสลามที่ยะลา
อืม
ว่าให้เราสมานฉันท์กับชีอะห์
ครับ
ทีนี้ก็มีพี่น้อง เป็นคณาจารย์คุยกับผม
อืม
บอกว่าอยากจะปรับความเข้าใจอย่างนี้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยทางอิควานมุสลิมูนที่ภาคใต้เองเนี่ยมันมีหลากหลาย
อืม
มันมีกลุ่มที่เป็นแบบที่เราว่าอยู่มันมีอยู่จริง
อืม
ที่พยายามจะแทรกแต่ว่าในขณะเดียวกันมันมีกลุ่มที่เป็นซาลาฟีนั่นแหละที่เป็นซาลัฟที่ตามแนวทางซาลัฟ
อืม
เพียงแต่อาจจะต้องอยู่ในระบบการทำงานของอิควาน ก็อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะ
อ๋อ
พยายามแก้อยู่พยายามอะไรอยู่
อืมอืม
ซึ่งอินชาอัลลอฮ์พี่น้องถ้าสมมติสิ่งใดที่ผมอาจจะพูดเหมารวมไปผมก็ขอมาอัพแล้วกันนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าท่านยืนยันว่าท่านก็ต้องการเรียกร้องสู่สลัฟ
อืม อืม
ก็ทำลิลละห์ก็ขอให้ท่านเดินต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโอเคเราก็พูดกันด้วยความเข้าใจว่า
ครับ
มันก็ไม่ปฏิเสธกัน
อืม
ว่ามันมีกลุ่มคนที่แทรกซึมเข้ามา
อืม
เพราะว่าเขาบอกกับผมว่าโอเคอิควานในไทยในอาจารย์ชริฟมันอาจจะแตกต่างจากต่างประเทศนิดนึง
อืม
ซึ่ง เราก็พูดกันแล้วว่า
ครับ
จริงๆแล้วอิควานในไทยหลายส่วน หมายถึงว่าโดยเฉพาะที่อยู่ทางภาคใต้เนี่ยพื้นเพเดิมอาจจะเรียนมาแบบสลัฟนั่นแหละเพียงแต่มองในเรื่องของการ
อืม
ทำงาน บางครั้งอาจจะมองว่ารูปแบบการทำงานของอิควานเนี่ย อาจจะ work สำหรับเขา
อืม
แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้บอกว่า รูปแบบการทำงานทุกอย่างของอิควานจะต้องเห็นดีเห็นชอบไปด้วยอย่างเช่นนโยบายสมานฉันท์เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาพยายามแก้อยู่พยายามเขาเรียกว่าต่อสู้อยู่เหมือนเรื่องชีอะห์เนี่ยทางเขาก็บอกผมมานะว่าบางทีข้อมูลผมอาจจะตกหล่นเขาก็บอกมาว่า
อืม อืม อืมครับ
ทาง วิทยาลัยอิสลามที่ยะลาเองหรือที่ทาง
ครับ
นักวิชาการซุนนะห์ที่ทางนั้นเองเนี่ย
อืม
ก็พยายามรับมืออยู่
ครับ
แต่อาจจะเนื่องเพราะมันเป็นระบบราชการบ้าง
อืม
หลายอย่างอาจจะบู๊แบบ
ครับ
พวกเรามากเกินก็ไม่ได้อะผมก็เข้าใจแล้วกัน
ครับ คือพูดตรงไปตรงมามากไม่ได้
มากไม่ได้อะเราก็ว่ากันเพราะฉะนั้นโอเคถ้าพี่น้องที่เป็นอิควานด้วย
อืม
และก็บอกว่าตัวเองจะตามสลัฟด้วยโอเคผมก็ไม่ว่าอะไร
อืม
แต่ถ้า ผมคือเราก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีอยู่เหมือนกันนะอาจารย์ชริฟที่แทรกซึมเข้าไปในอิควานไทยนะ
ครับ อืม
ที่ไม่เอาสลัฟ บางส่วนก็พื้นเพมาจากคณะเก่าเราก็พูดด้วยความหวังดีว่าถ้าพี่น้องอิควานที่จะเอาสลัฟเนี่ยท่านต้องจับตาดูพวกนี้ให้ดีเพราะพวกนี้กำลังจะทำให้ท่านเนี่ยเสีย
ครับ ครับ
ปลาตัวเดียวเน่าเนี่ยเน่าทั้งฝูงอาจารย์ชริฟเพราะฉะนั้นนี่คืออยากจะปรับความเข้าใจตรงนี้
อันนี้อย่างอาจารย์ผมเสริมจากอาจารย์พี่น้องฟังให้ดีนะครับคือหลายครั้งเนี่ยหลายต่อหลายครั้งที่ผมเนี่ยได้ย้ำกับพี่น้องว่าเราอย่าหลงชื่อ
อืม
เราอย่าหลงไปกับชื่ออิควานนู่นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มชื่อนั้นกลุ่มชื่อนี้อย่าไปหลงกับชื่อเราดูว่าการทำงานของกลุ่มต่างๆจะชื่อสักร้อยพันชื่อไม่มีปัญหา
อืม
การแต่ว่าแนวทางในการทำงานของกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะชื่ออะไรกันแล้วแต่ยึดมั่นในแนวทางของสลัฟหรือเปล่า
อืมครับ
ยึดมั่นในแนวทางของสลัฟหรือเปล่าข้อที่หนึ่งนะข้อที่สอง นอกจากยึดมั่นแล้วเนี่ยข้อที่สองนะทำถึงสิ่งที่สวนกับแนวทางสลัฟหรือเปล่า ขอย้ำนะข้อที่สองทำสิ่งที่สวนกับแนวทางสลัฟหรือเปล่า ถ้าหนึ่งไม่ยึดมั่นในแนวทางสลัฟสองสวนกับแนวทางสลัฟเสียด้วยซ้ำไปเนี่ยไม่ว่าจะกลุ่มชื่ออะไรเนี่ยกลุ่มนั้นก็ไม่เป็นที่รับรองไม่ตรงกับสลัฟไม่ว่าจะกลุ่มอิควานอันมุสลิมูนกลุ่มอะไรก็แล้วแต่ถ้าพี่น้องอย่าไปหลงกับชื่อเลยครับพี่น้องไม่ต้องดูชื่ออะไรมาก แต่ท่านพี่น้องดูแนวทางของกลุ่มเขา
อืม
แต่ท่านพี่น้องอาจจะถามว่าแล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงว่ากลุ่มไหนมันเป็นแนวทางไหนเพราะสลัฟเองเราก็เพิ่งจะมาเริ่มเรียนกันทีนี้อาจารย์เป็นหน้าที่ของเราเนี่ยอาจารย์
ครับ
อย่างที่มีพี่น้องเสนอมาจำได้ไหมอาจารย์ว่า
อืมครับ
แนวทางสลัฟเนี่ย อะกีดะห์เขาอย่างไร
อืม
แนวทางมันฮัจ จุดยืนที่เขาจะต้องตั้งตัวเป็นมิตรกับใครเป็นศัตรูกับใครเนี่ยเขาเป็นอย่างไร
อืม
แล้วก็แนวทางปฏิบัติเขาเป็นอย่างไรไอ้ตรงเนี้ยท่านพี่น้องมันต้องใช้เวลาเรียน
อืม ครับ
นะครับหลักอะกีดะห์สลัฟเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ซึ่งเราเคยชี้แจงไปบ้างแล้ว
อืม
แนวทางต้องเป็นงี้ซึ่งอาจารย์มีก็ชี้แจงมาโอ้โห 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราชี้แจงแนวทางสลัฟอยู่โดยตลอดเวลาหนึ่งในนั้นคือเขาไม่สมานฉันท์กับชีอะห์อย่างแน่นอน
อืม
เขาไม่สมานฉันท์กับกลุ่มหลงผิดทางหลักความเชื่ออะกีดะห์อย่างแน่นอนตรงนี้อาจารย์มีก็ย้ำผมก็ย้ำ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องดูเอาไว้อย่าไปหลงกับชื่ออย่าไปยึดติดกับชื่อดูแนวทางการทำงานของกลุ่มต่างๆเอาไว้ว่าแนวทางเขาเป็นอย่างไร
อืม
แนวทางเขาเป็นอย่างไรความรู้ที่เกี่ยวกับแนวทางสลัฟที่ผมกับอาจารย์อามีนได้ให้ไปโดยเฉพาะอาจารย์มีคนหลักในการให้ความรู้เนี่ยถ้าพี่น้องติดตามรายการเรามาโดยตลอดเนี่ยนะ
อืม
ถ้าพี่น้องก็จะจับแนวทางได้แล้วอ๋อคร่าวๆอยู่ในหัวแล้วว่าแนวทางสลัฟเนี่ยเป็นอย่างนี้นี่เอง อาจจะต้องไม่สมานฉันท์มั่วซั่วจะต้อง ให้ความสำคัญต่ออะกีดะห์หลักศรัทธาเนี่ยหลักความเชื่อเนี่ยสำคัญที่สุดต้องตรวจเช็คก่อนเลยต้องตรวจสอบก่อนเลยอย่าไปหลงกับภาพลักษณ์ภายนอก ทำท่าเข่งขรึมใส่โต๊ะใส่สารบัญเข่งขรึมทำอิบาดัตเยะติกาฟอยู่ในมัสยิดเปล่าสลัฟมาให้เรามองตรงนั้นก่อนสลัฟให้เราไปตรวจสอบอะกีดะห์หลักความเชื่อเขาก่อนว่าเป็นอย่างไรเชื่อถูกต้องหรือไม่อย่างไรตรงนี้นะครับก็ฝากเอาไว้อาจารย์
ครับ แล้วก็มีประเด็นอะไรอีกล่ะ <laughs> คืออยากจะบอกว่าจริงๆพรุ่งนี้นะพี่น้องที่ฟังรายการเราอยู่วันนี้นะวันนี้เราอาจจะคุย
เนี่ยประเด็นอาจารย์
เรื่อยเปื่อยไปก่อน
อืมอืม
คือพี่น้องที่ฟังรายการเราอยู่เนี่ยผมจะบอกพรุ่งนี้เราจะเริ่มคุยเรื่องชีอะห์แล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องชีอะห์อะไรที่เราเงียบไปเพราะเราได้ยินข่าวมา
อืม
ตั้งแต่เราเงียบเรื่องชีอะห์ชีอะห์ก็โผล่หัวมาอีกเนี่ย
ครับ
พี่น้องที่มีเพื่อนเป็นชีอะห์มีคนสงสัยชีอะห์ยังไงก็เรียกเข้ามา
อืม
คือเพราะว่าหัวข้อที่จะคุยพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย
อืม
สำคัญ
ครับ
เป็นหัวข้อเขาเรียกเป็นมุกไม้ตายมุกเก่าๆ
อืม
ที่ชีอะห์จะยกมาคุยกับอะลิซุนนะห์
ครับ
กับซุนนะห์เราเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องด้วยว่าพรุ่งนี้ให้พี่น้องได้เชิญชวนใครต่อใครมาฟังเราจะเข้าเรื่องชีอะห์กันต่อ
อืม ทีนี้อาจารย์อามีนอย่างที่เราได้บอกพี่น้องไปเราบอกต่อบอกย้ำเตือนอีกสักรอบก็ได้ท่านพี่น้อง
ครับ
เราเนี่ยได้ อัดรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างเนี่ยท่านพี่น้องเราได้อัดรายการเกี่ยวกับชีอะห์มา100 กว่าตอนนะท่านพี่น้องตอนละ20 นาที100 กว่าตอนท่านพี่น้องเอ้ยถ้าท่านพี่น้องดูให้ครบ100 กว่าตอนเนี่ยนะท่านพี่น้องอเล่มไม่รู้ตัวเลยเก่งไม่รู้ตัวเลยด้านชีอะห์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องท่านใดที่ติดตามมาโดยตลอดเนี่ยรับรองเลยได้วัคซีนอย่างดีแน่นอนอ่ะ ได้รับความรู้หนึ่งตรรกะหลักในการโต้หลักในการใช้เหตุผลหลักในการแย้งอย่างถูกวิธีอย่างถูกต้องเนี่ยท่านพี่น้องที่ติดตามมาโดยตลอดนั้นได้แน่นอนอินชาอัลลอฮ์ถ้าจำหลักไปกับต่างๆนะถ้าจดเอาไว้ยิ่งดีเลย นะครับสองก็คือได้ความรู้เกี่ยวกับชีอะห์ในส่วนของอาจารย์อามีนที่อาจารย์อามีนนำเสนอว่าชีอะห์เขาจะอ้างหะดีษต้นนั้นเขาจะอ้างหลักฐานต้นนั้นต้นนี้ท่านพี่น้องได้ความรู้อย่างแน่นอนเลย นะครับแต่ว่าประเด็นต่างๆเนี่ยท่านพี่น้องต้องเข้าใจนะประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับของชีอะห์เนี่ยอาจารย์อามีนคุยหมดเกลี้ยงแล้ว ประเด็นหลักๆอ่ะไม่ใช่ประเด็นต่างๆประเด็นหลักๆ
คืออาจารย์ชริฟนิดหนึ่งประเด็นหลักอาจยังมี 2-3 ประเด็นยังไม่จบ
ยังไม่จบอ่ะ
คือมีประเด็นเรื่องสกีฟะห์
อ๋อ
คือประเด็นนี้พี่น้องถ้าจะคุยสกีฟะห์เนี่ย ผมยังไม่คุยนะผมจะสร้างกระแสเพราะว่าจะคุยทีเดียว
ไม่อาจารย์มันงี้คือประเด็นหลักที่ผมหมายถึงคือเป็น สิ่งที่เราเคยคุยกันอาจารย์จำได้เป็นฐานอ่ะ
อ๋อครับ
เป็นรากของชีอะห์ที่เราบอกว่ารากฐานของชีอะห์มีกี่อย่างหนึ่งก็คือว่าความเป็นมะซูมความไร้บาปของอิหมัมอาจารย์ก็โต้ไปแล้วชี้แจงไปแล้ว
ครับ
สองก็คือว่าการที่ท่านอาลีได้ถูกแต่งตั้งเป็นผู้นำหลังจากท่านนบีอันนี้ก็เป็นรากฐานเป็นเสาเพราะฉะนั้นเสาหลักๆที่ชีอะห์อ้างว่าเป็นเสาหลักของชีอะห์ถ้าเสาเหล่านี้ไม่มีแล้วชีอะห์ล่มสลาย เหมือนตึกเนี่ยถ้าเสาหลักของตึกถูกทำลายเนี่ยตึกทั้งหลังไม่ว่าจะสูงกี่ร้อยกี่พันชั้นเนี่ยทั้งหมดก็พังทลายมาหมดฉันใดก็ฉันนั้น รากฐานหรือเสาหลักๆของชีอะห์เนี่ย อาจารย์อามีนได้ชี้แจงไปหมดแล้ว อาจารย์อามีนได้ทำลายรากฐานได้เสาหลักๆของชีอะห์ไปหมดแล้วตามหลักวิชาการตามหลักตรรกะเหตุผลและก็หลักฐานจากกุรอานจากหะดีษจากสายรายงานที่ถูกต้องได้ชี้แจงไปหมดแล้วขอย้ำนะครับสิ่งที่เป็นรากฐานสิ่งที่เป็นเสาหลักของแนวทางลัทธิชีอะห์เนี่ยอาจารย์อามีนได้ชี้แจงไปหมดแล้วแต่ประเด็นต่างๆมันเยอะท่านพี่น้องมันไม่จบหรอกคุยสัก100 ชั่วโมงก็ไม่จบประเด็นต่างๆปลีกย่อยต่างๆนะครับที่ชีอะห์มักจะยกมาเนี่ยอีกสัก100 ชั่วโมงก็ไม่จบเพราะฉะนั้น อาจารย์อามีนก็จะคุยเรื่อยไปตามความสามารถที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ความสามารถมานะครับพี่น้องก็ติดตามในตอนต่อไป นะครับในตอนต่อไปส่วนอันเนี้ยเราก็จะคุยในประเด็นต่างๆนะครับคุยในประเด็นต่างๆว่าประเด็นเรื่องอิควานขอฝากเอาไว้พี่น้องต้องแยกให้เป็นว่าอย่างไรแล้วถึงบรรดาเยาวชนอิควานบรรดากลุ่มผู้ที่อยู่ในกลุ่มอิควานทั้งหลายที่ยังยึดมั่นหลงไหลในตัวบุคคลเนี่ยนะครับเราขอให้ท่านไปหลงไหลในตัว ในยุคซะลัฟดีกว่านะครับที่ท่านนบีให้การรับรองใครก็แล้วแต่ท่านพี่น้องที่เราเคารพนับถือเข้ามาโดยตลอดเนี่ยท่านพี่น้อง ทำใจได้ไหมถ้าวันหนึ่งคนที่เราเคารพนับถือเนี่ยมาโดยตลอดมาเป็นระยะเวลายาวนะอาจจะเป็น10 ปีอาจจะเป็น5บางคน5 ปีบางคน10 ปีบางคนมากกว่า10 ปีเคารพนับถือในคนคนนี้มาโดยตลอดแล้ววันหนึ่งมีหลักฐานว่าคนคนนี้เนี่ยอะกีดะห์เขาไม่ถูกเขาอยู่ในแนวทางที่1อะกีดะห์ไม่ถูก2แนวทางมันฮัจญ์ข้อที่2เนี่ยแนวทางก็ไม่ถูกอีก นะครับของหลักๆเนี่ยไม่ถูก1อะกีดะห์ก็ไม่ถูก อาจจะบางอย่างเนี่ยก็ไม่ได้2มันฮัจญ์แนวทางก็ไม่ถูกถ้าพี่น้องทำใจได้ไหม ที่จะทิ้งเขาอะทิ้งในที่นี้คือไม่ตามเขาในเรื่องที่เขาผิดน่ะ แต่เรื่องที่เขาถูกก็ตามเหมือนเดิมแต่เรื่องที่เขาผิดถ้าพี่น้องทำใจได้ไหมว่าจะไม่ตาม และจะไม่แก้ตัวแทนเขาด้วยทำใจได้ไหม เพราะถ้าเรายังแก้ตัวแทนเนี่ย แน่นอน ทุกแนวทางที่หลงผิดเนี่ยเขาก็จะมีคนที่หลงไหลในตัวผู้รู้ของกลุ่มนั้นของแนวทางนั้นแล้วเขาก็จะแก้ตัวแทนผู้รู้ที่เขาเคารพนับถืออยู่อย่างนั้นแหละสัจธรรมก็จะไม่ปรากฏ แก่คนนั้นสักทีหนึ่ง นะครับก็ขอฝากท่านพี่น้องเอาไว้อาจารย์อามินมีอะไรไหมจบท้าย
ไม่มีนะครับ
ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวอาจารย์อามินเต็มที่เลยรอบหน้าหลักฐานตำราชีอะห์เนี่ยสวยด้วยตำราดูไกลๆเป็นเล่มทองอย่างดีเลยเดี๋ยวอาจารย์อามินจะโชว์ได้ตำราเล่มใหม่ของชีอะห์มาตำราเอกด้วยนะจุนบาลาก็ฉบับภาษาอาหรับแล้วก็แปลอังกฤษอีกทีหนึ่งนะครับอย่างดีเลยหลักฐานอาจารย์อามินบอกโอ้เจอหลักฐานเด็ดๆเดี๋ยวอาจารย์อามินจะมานำเสนอในตอนต่อไปนะครับบรรดาผู้ที่เป็นชีอะห์ทั้งหลายเนี่ยเราขอเรียกร้องท่านให้เปิดใจรับฟังนะเราคุยกันด้วยเหตุด้วยผลเราจะไม่เหยียดหยามดูถูกแต่เราจะใช้เหตุผลโต้ตอบด้วยหลักวิชาการนะครับก็ขอฝากเอาไว้อินชาอัลลอฮ์จนกว่าจะได้พบกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้จากลาไว้เพียงแค่นี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์